น้องปีใหม่ไม่ธรรมดาค่าตัวขึ้น เรียกได้ว่าตามรอยแม่เลยจริงๆ สำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนสวยของคุณแม่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามี สงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่มักหากิจกรรมเสริมในช่วงเวลาว่างอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรียนไวโอเลต เรียนเปียโน ตีกลอง เต้นบัลเล่ต์ ถ่ายแบบ เดินแบบ จนหลายคนยกให้เป็นเด็กที่มีความสามารถรอบตัวไปแล้ว เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ทั้งสวย มารยาทงาม แถมยังเก่งสุดๆ สำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟ ทักษอร กับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นซุปตาร์ฟันน้ำนมไปแล้ว มีแฟนคลับติดตามมากมาย แถมยังมีงานพรีเซนเตอร์ ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณารุมตอมอย่างต่อเนื่อง สำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟ ที่เริ่มฉายแววในวงการ อย่างล่าสุดได้รับบทบาทเป็นแม่วันทองตอนเด็ก ส่งสายตาปิ๊งๆ ทำเอาเหล่าป้าๆอดยิ้มไม่ได้เลยกับความเก่งนี้ ค่าตัวจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท